องปูสถานธรรม ไม่แน่ใจว่าปูจะให้หรือเปล่าหรือว่าปูจะให้เลขซองเขียนเป็นเลขอะไร มาดูว่าปูจะให้เลขซองปูสถานธรรมวันนี้นะครับ FC นะครับ เดี๋ยวเรามาตามปูสถานธรรมจะเขียนซองให้ ท่านจะให้เปิดวันไหน ท่านจะเขียนให้ตัวไหนนะครับปู
แต่ยังไม่ด่าฝากด่าด้วยคุณวาน
ปูสถานธรรม
อ่า ปู่ชี้ไปที่ปู่สถานอ่ะปู่ชี้ไปที่บ่าวอีสานแล้วนะครับ ผม
อ่ะปูชี้ไปแล้วเนาะ
อืมว่าให้บ่าวอีสานเป็นคนเปิดเด้อนี่
ครับ ปูซองละ
พระมหาจักรพรรดิทันใจให้รวยรวยรวย กันทุกคนทุกคนเด้อเจริญพร
ครับ
สาธุสาธุนะครับผมอ้าวสำหรับซองนี้นะครับ น่าจะเป็นซองให้โชคลาภในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับ ปูเดไปให้บ่าวอีสานนะครับ โอ้ ปูยื่นไปให้บ่าวอีสานอ่าเป็นคนเปิดเหมือนเดิมนะครับ จะ
ตามกล้องอยู่
เอาเลยนั่นนะนั่นล้างนั่น
เดี๋ยวบอก
เตล้างนั่นก่อนเต
จะให้อ่าน
โอ้ให้อ่านก่อนเนาะ
เพราะว่าปู่ไม่พูด
ปูไม่ปู
ปิดวาจา
ปิดวาจา
ปู่ปิดวาจาอยู่ที่พัน
อย่าพอดังสิบับ
ถ่ายผมหัวขาดไหม
ไม่เห็นหัวเลย
ไม่เห็น
ไม่เห็นหัวเลย
อ่า
โอเค ก็หู้เลย
อืมตั้งแต่ผมถ่ายเองผมยังไม่เห็นหัวเหมือนเดิม
ครับ กล้องหลายตัวจัด อ่านก่อน
ใส่
ปูปิดวาจาต้อง
อ้าว
อ่ะ
เปิดวันนี้
ฮะ
เอาปูให้เปิดวัน
เปิด
ไหน
นี้อะ
วันนี้เย็นนี้
เปิดเย็นนี้เวลาหกโมงเย็นเจ็ดนาที นี่
นี่นะครับดูเลย
ตัวนี้อะตัวที่สำคัญทุกคน
เปิดวันนี้
ซองอยู่นี่แล้ว
ฮะ
ปู่ให้แล้ว
ปูให้เจ้าเราบอก เดี๋ยวให้ผมอ่านก่อนเด้อโอ้ยมาผมดูกล้องนี่ว่าผมเสียผมดีตัวเยอะเสียเหลือเกินนะครับเนาะนะครับ ปูให้เป็นซองรวยรวย
รวย
รวยนะครับ
รวย
ผมเป็นซองรวยอย่างเดียวนะครับ ให้มาแล้วให้บ่าวอีสานเป็นคนเปิดเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน เปิดเย็นนี้เวลาหกโมงเย็นเจ็ดนาทีนะ นี่พี่น้องทำไมว่าปู่ทำไมให้ปกเปิดหกโมงเย็นเจ็ดนาทีนะครับ พี่น้องจบเดี๋ยวเราจะเปิด
สามเดือนมีครั้ง
สามเดือนมีครั้งเนาะ
เอ่อ
เดี๋ยวดูนี่นี่นี่
นะ
นี่นี่นี่
อะไรปู่อ๋อ
อืม
ปู่ปิดวาจาเดี๋ยวต้อง
ปูปิดวาจา FC นะครับ
เขียนอ่านเอาเพราะว่าจะจะเปิดเปิดวาจาวันที่สิบสิบแปดเนาะ
อืม
สิบแปดสิงหา
งานงานมูจิตา
แต่แต่ซองในปู่ให้แล้ว
ให้แล้ว
นะครับ
เปิดเย็นนี้
ไม่ใช่ซองห้าหมื่นนะครับ
ซองรวย
เป็นซองรวยรวยรวย
รวยรวย
อืม
เป็นสองรวยเหรอ
กันทุกคน
อ่ะใบสารแจ้งอีกที่ที่หนึ่งครับซองหาเงิน
ใครเห็นซองปู
ไม่มีแล้ว เพราะว่าซองปลอมเยอะ เอาซองรวยนี่
อืม
ถือว่าเป็นซองแรกเนาะ
ครับซองแรก
ถือว่าเป็นซองแรก อ่าปู่สถานธรรมนะครับ ท่านที่รอซองห้าหมื่นอยู่ก็ไม่ต้องรอครับ ตอนนี้ให้รอซองรวย
ตอนนี้ขณะที่เราอัดคลิปเนาะ
ครับ
เป็นเวลาช่วง
เที่ยง
เที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยงเด้อนะครับ ช่วงเที่ยงเราอัดคลิปอยู่นะครับทำคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ถ่ายทำอยู่นะครับ ช่วงเที่ยง แต่ให้ปูปูให้เปิดหกโมงแรง
หกโมง หกโมงเย็นหกโมงแรงอันเดียวกัน
โอ้หกโมงเย็น ครับ
อ่ะ
หกโมงเจ็ดนาที
เดี๋ยวรอปู่เขียนอ่ะคลิปนี้เดี๋ยวเอาซองห้าหมื่น
ครับมีแต่ซองรวย
เปิดใหม่ซองรวย
รวยรวยรวยนะครับ
มีแต่ซองรวยรวยนะครับอาจจะอีก
นี่ผมปู่เพิ่งจะเขียนมาเขียน
นี่ อ่า
สดๆเลยอ่ะ
ว่ายังไง
ครับผมอ่ะ
อ่านหน่อย
งวดนี้ให้ครบทุกตัวเลยนะ ขอให้รวย รวย รวยเอาสาธุพร้อมกันครับผม FC ครับ
รวย สาธุสาธุ
สาธุสาธุ สาธ
สาธุ
ุ
รวยสามครั้งนะครับ
น่าจะเป็นบนล่าง
ไม่รู้ละ
รวย
ให้ทุกตัว
ครบทุกตัว
ครบทุกตัว
ทั้ง
ครับ
สองตัวล่าง ทั้งสามตัวหน้าสามตัวหลัง รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็สองตัวด้วย
ครับผม
เพราะว่าปู่เขียนบอกว่าให้ครบเลย ทุกตัวเลยเนาะน่าจะใช่เนาะเดี๋ยวรอเปิดลุ้น
ให้บ่าวอีสานเป็นคนเปิด
เนาะ ตามเวลาเนาะ
ตามเวลา
อ่ะ
คนก็สิถ่าดาบ่าวอีสานอีกแล้วแต่ดาแล้วพี่น้องเลย
ยาดาท้อปู่ให้เปิดเวลานี่เนาะ
นะครับ
เดี๋ยวสิว่าอัน
อืม
ดีดาแท้บ่เปิดจักเทีย
อีตวนเราเนี่ย อืม
คือจังเจแดงไปพ้อกันเจแดงด่าสุดๆเลย <laughs> บ่ได้คอมเมนต์ด่าเด้เจแดงอยู่ทางผักเนาะ
โอ้ยอย่าออกสื่อแล้ว
ด่าสุด ด่าสุดๆเลยเนาะเจอเจอกันกับบ่าวอีสานเนาะด่าบ่าวอีสานสุดๆเลย
อืม อย่าด่านะท้อ
กำลังนั่งกินข้าวอยู่
เจ เจบุรีรัมย์จัง
มาหอดปั๊บจะให้เปิดปั๊บจะได้เนาะ
เออ
ข่อยก็บ่ทันได้เวลาเดีย
เอารอนะพี่น้องนะ
ตอนนี้เราอัดคลิปเวลาเที่ยงเนาะเกือบถึงบ่ายโมงนะครับแต่เราจะลงคลิปนี้ก่อนนี่
แม่น
ครับ
จะลงคลิปแจ้งข่าวก่อน
แจ้งข่าวก่อน
ครับ
พิมพ์คำว่ารอเลย FC ทุกคนนะครับรอ
แจ้งข่าวเดี๋ยวหกโมงแรง
พิมพ์คำว่ารอ
เพราะว่า
เจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว FC จะบ่รู้ว่า เรามารับซองตอนไหนแล้วปู่ให้เปิดตอนไหนเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็
สดๆเลยนี่
ยังไม่ได้เปิดนะครับ แต่เปิดมื้อนี้แหละ
ครับ
วันเดียวกันนี้แหละอ่ะรอตอนเย็นเนาะหกโมง
ครับผม
นะครับ
โอเคครับผม
อ่ะขอบคุณครับ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเลขทูบเลขทูบตัวใด
ถ่ายคลิป เลขธูปหก
สอง
สองสาม
สองหกสามเลขทูบ
เดี๋ยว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 ปู่ให้
อันนี้ก็เรียก
ไปสารที่แก่นเลือกแล้วก็ไปอธิษฐานจุด
ไม่รู้ว่าจะตรงกับ
อ่า
ซองรวยรวยรวยหรือไม่อย่างไรเนาะ
ได้สองหกสามจับคู่ให้สองหกสองสามหกสามไปกลับน้ำเอาเด้อ
โอเคครับผม โอเคครับเอาพิมพ์รอครับเดี๋ยวเปิดซองกันเย็นนี้นะครับ
อ่ะ ครับ ครับ
โอเคครับผมขอบคุณ
สวัสดีครับบ่าวสาวด้วยกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันเกิดวันที่ 18 สิงหาคม ขอคุณโยมแม่ที่มาถวายสังฆทานช่วงนี้ญาติโยม จากทางใกล้ทางไกลกลับหมดแล้ว ยังคงเหลือแต่แม่ครูที่ปั้นพระสองสามคนเท่านั้นนะครับผมผมทุกท่านนะครับในช่วงเข้าพรรษา จนกว่าจะถึงวันเกิดวันที่ 18 นะครับ
สิบแปดถูกจะแตกแล้ว
ธูปจะแตก
พี่แก
แม่นสองหกหนึ่งบ่นี่เนาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หนึ่ง
อย่างเนาะ
ศูนย์หรือแปดไม่ชัดว่ะสองหกไม่สองก็สาม
สองหกมีหัวอยู่แล้วไม่ใช่ศูนย์บ่แต่มีอาจจะเป็นสามหรือว่าสองหกสามหรือสหรือว่าสองหกสองดูก่อน FC กำลังขึ้นมาแล้วกำลังออกมา
น่าจะเป็นสองหกสาม
โอ้มาแรงมาแรงมาแรง โอ้จะแตกเลยจะแตกเลยจะมา
ทูบจะแตกอยู่จะแตกผ่ากลางนี่ดิ
สองหก
สองหกสาม
สองหกสามมาแล้วชัด
สองหกสามเด้อท่านผู้ชม
สองหกสามแล้ว
สี่นะครับ
ทูบหลวง
ไม่
หลวงปู่ให้
ไม่หมดแล้วนี่เนาะ
ไม่หมดแล้วสามเนี่ยหลวงปู่ให้กับมือ ให้ทันจิตมีคาถาด้วย
อ้าว
หกสามชัดนะจะบาเจง
หกสามชัดเจนแล้วสองหกสาม
หมดยัง
อืม
ชัดเจนนะ
ชัดเจนนะสอง
ชัดแล้วสองหกสามเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตัดให้ดูเนาะ
ผมกระทายน้ำไหม
อ้าวมา
สองหกสามครับ
ครบแล้วนะครับผมสำหรับเลขทูปปู่สถานธรรมให้จุดขอนะครับ ตัวแรกสองตัวที่สองหกตัวที่สามสามนะครับสองหกสามเลย FC ทุกคนทุกท่าน จดไว้แคปไปเลยนะครับธูปที่แตกผ้ากลางแล้วดินะธูปที่แตกแล้วธูปที่แตกแล้วสองหกสามนะครับเลขธูปได้สองหกสามแคปแคปแคปไปน้องชัดเจนไหมสองหกสามนะครับเลขธูปได้สองหกสาม
สีแตกสามตัวตัวนี้ ทูบสีแตกสามตัว
ธูปแตกธูปแตกผ้ากลางเลยนะ
ผ่ากลางสามตัวเลย
เลขหกแดงจึงครึ่งสองหกสามอ้าวเดี๋ยวมาดูอีกดูอีกอันนี้อันนึงนะครับพี่น้องดูอีกอันนึง.